มาเขียน weekly plan กันค่ะ เราเพิ่งได้ลองใช้วิธีใหม่ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใช้กระดาษโน้ตมีกาวมาแปะแบบนี้ค่ะ เพื่อแบ่งเป็นหัวข้อ เราก็จะแบ่งเป็นแบบ to do list focus แล้วก็ event นะคะ หรือว่าใครจะแบ่งตามที่ตัวเองใช้งานจริงเนี่ยก็สามารถแบ่งได้เลยค่ะ กระดาษโน้ตมีกาวแบบเป็นเล่มๆอันเนี้ยเราใช้เป็น Pro Marker ของแบรนด์ตาช้างค่ะ ในเล่มเดียวเขาก็จะมีหลายไซส์ มีหลายสี แล้วก็มีกาวในตัวเลยใช้สะดวกมากๆค่ะ ต่อมาเราก็จะแบ่งอีกฝั่งหนึ่งทำเป็น weekly plan ค่ะ แบบเขียนวันทั้งสัปดาห์เลย จะใช้ฟิล์ม index มาแปะแต่ละวันแบบนี้ค่ะ อันนี้กระดาษที่เราใช้เป็นไซส์ บี สี่ นะคะ ใช้หน้าใหญ่ๆ ทั้งหน้าแบบนี้ก็จะมีพื้นที่เขียนเยอะเลย เห็นภาพรวมทั้งสัปดาห์ได้ในหน้าเดียวค่ะ ก็จะทำให้แบบเราวางแผนงานได้สนุกมีพื้นที่ในการเขียนเยอะนะคะ เรายิ่งใช้ฟิล์ม index มาช่วยเนี่ยก็จะทำให้การทำงานของเราเด่นขึ้นได้ด้วย และฟิล์ม index ที่เราใช้เนี่ยก็เป็นของแบรนด์ตาช้างเหมือนกันนะคะ เขาว่ามีสีให้เลือกเยอะทั้งนีออนแล้วก็พาสเทลเลย เล็กแค่นี้พกง่ายนะคะ ใส่กระเป๋าดินสอได้ชิวๆ และนี่ก็คือ weekly plan ของเราค่ะทุกคน ลองเอาไอเดียไปปรับใช้กันได้นะคะ บอกเลยว่าใช้ Index กับกระดาษโน้ตเข้ามาช่วยแบบนี้ดีมากๆเลย